นะครับก็สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนนะครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องอาจารย์หนูซีแซนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนสมิธนะครับ Smith & Wesson นะครับ โมเดล 4506-1 นะครับโมเดลนี้ นี่ครับสวยนะครับ เป็นวัสดุก็ทำจาก stainless steel นะครับ นี่ก็เป็น magazine นะครับ magazine นี่เขาก็มี2ตัวนะครับ ทีนี้ระบบการทำงานเขาก็จะเป็นระบบ double แล้วก็ single action นะครับ double เราก็ ต้องใส่ magazine ก่อน เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะเป็น safe mag นะครับ safe ใน magazine ถ้าเราไม่ ใส่ magazine นี่เขาจะไม่สามารถ ทำการยิงได้นะครับ ไม่สามารถทำการยิงได้ อันนี้ผมถอด magazine แล้วนะครับ ถอด magazine แล้วก็เคลียร์ปืนนะครับ ปืนไม่มีลูก magazine ปลอดภัยนะครับ ลั่นไกทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ อันนี้เราจะลั่นไม่ได้เราต้องใส่ magazine นะครับ เราใส่ magazine มันถึงจะทำการ ลั่นไกได้ นี่ครับ อันนี้ก็ด้ามนะครับรีวิวด้ามก่อนด้ามประกับปืนนี่ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ก็คือ ซื้อมาใส่ใหม่นะครับ จะเป็นด้ามยาง อันนี้จะเป็นด้ามยาง เวลาเราจับมันก็จะหนึบมือ แต่ด้ามเขาก็จะมีความอวบหรือว่าความใหญ่นะครับ เพราะว่า เหมือนคนมือเล็กเหมือนผมแบบนี้ก็จะจับยากเราก็จะสามารถจับยาก แต่ถ้าเป็นคนมือใหญ่แบบนี้ก็จับถนัดนะครับ ส่วนระบบ ลดนกของเขานะครับ เมื่อเราง้างนกเมื่อเราขึ้นรังเพลิงเสร็จปุ๊บเราขึ้นรังเพลิงเสร็จปุ๊บเราไม่ทำการยิงเราก็สามารถ ลดนกได้ คันลดนกหรือคัน safe นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับพวก Beretta พวก Beretta แบบนี้ หรือว่าพวกสมิธรุ่นเก่าๆนะครับสมิธรุ่นเก่าๆพวกเป็นพวกระบบ Beretta PX4 อะไรแบบนี้ก็ใช้ระบบการทำงานเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Walther PPK อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ง้างเสร็จแล้วถ้าเราจะลดนกเราก็กดลง เขาจะให้มาทั้งสองฝั่ง เขาจะให้มาฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ เขาจะให้มาทั้งสองฝั่ง ทีนี้ ส่วน สไลด์ข้างบนนะครับ สไลด์ข้างบนเขาก็จะเซาะร่องมาให้ เซาะร่องลายกันลื่นมาให้นะครับ เขาจะเซาะมาให้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา เราสามารถขึ้นแบบนี้ก็ได้ ขึ้นดึงจับขึ้นแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะคว่ำแบบนี้ก็ได้นะครับ คว่ำแล้วก็ดันไปข้างหน้า แล้วก็ปล่อย ถ้าจะขึ้นแบบนี้มันก็จะขึ้นลำบากหน่อยนะครับ ถ้าเราจะกิบขึ้นแบบนี้ ขึ้นแบบนี้มันก็จะลำบาก ส่วน ตรงนี้เขาก็จะยิงโลโก้มานะครับ โลโก้เขาจะตอกมาให้ เดี๋ยวผมให้กล้องซูมให้ดูนะครับ โลโก้เขาก็จะตอกมาให้ตรงนี้ เป็นรูปของสมิธนะครับ เอกลักษณ์ของสมิธแล้วก็ตรงลำกล้องก็จะตอกมาให้เหมือนกัน ตอกคำว่า.45 auto นะครับ ตอก.45 auto ตรงนี้ มันมีตัวหนังสืออยู่ ฝั่งด้านนี้ก็จะเขียนไว้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ จะเขียนไว้นะครับว่าเป็น Smith and Wesson นะครับSmith and Wesson นะครับเขาก็จะเขียนไว้นะครับ เขาก็จะเขียนไว้ Springfield MA USA นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโมเดล มันก็จะมีเลข serial number แล้วก็โมเดล 4506-1 นะครับ 4506-1 มันจะอยู่ตรงนี้ เราจะเห็นได้ กระสุนก็เป็นกระสุนขนาดใหญ่นะครับ กระสุน.45 ACP หรือว่าบ้านเราเรียก 11 มม นะครับ 11 มม แมกกาซีนจะบรรจุได้ประมาณ 8 นัดนะครับ 8 นัด ผมจะให้ดูนะครับเขาจะให้มา 2 ตัว ฝั่งข้างๆเขาก็จะเขียนว่า 8 นัดมันก็จะมีเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 เขาจะให้มาทั้งสองฝั่งเลย เราสามารถดูได้เขาจะเจาะรูมาให้นะครับ เจาะรูมาให้เราสามารถดูได้ด้วยตาเปล่า ว่าแมกกาซีนเราจะหมดหรือเปล่า หรือว่าใส่แมกกาซีนใส่ลูกเข้าไปกี่นัดนะครับลิ้นแม็กก็จะเป็นพลาสติกสีดำ ลงลิ้นแม็ก ถ้าเป็นพวกระบบ 1911 ที่เราเห็นทั่วไปก็จะเป็นลิ้นแม็กแบบเหล็กนะครับ วัสดุแบบเหล็กแต่นี้ส้นแม็กเขาสองตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นสแตนเลสนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพลาสติกหรือว่าโพลิเมอร์ โพลิเมอร์ อันนี้คือเราซื้อแยกนะครับ นี่ซื้อแยก อันนี้ก็ติดมากับตัวปืน อันนี้ติดมากับตัวปืน ผมจะค้างสไลด์ให้ดูนะครับ นี่เอกลักษณ์ของเขานะครับลำกล้องเขาจะเป็นเอกลักษณ์เขาจะกึงมา ลำกล้องตรงนี้ เขาจะกึงมาให้มันรับกับ บูชข้างหน้านะครับ บูชเขาจะมีเหล็กที่เขากึงมาแล้วเขาก็ ขันใส่นะครับ ขันใส่ตรงลำกล้องเนี่ยให้มันพอดีเขาก็จะกึงมาให้มัน เหมือนลำกล้องบวมๆหน่อย แต่ถ้าเป็นของ 9 มม พวก 5906 อะไรแบบนี้ลำกล้องเขาก็จะกลึงลงไปลึกกว่านี้นะครับอันนี้ลำกล้องเขาก็จะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ แต่วัสดุนี่ดีนะครับ วัสดุทำจาก stainless steel นะครับ ลำกล้องนี่ใหญ่เพราะว่าเป็นกระสุนหน้าตัดที่ใหญ่นะครับ การยิงหรือว่าทำลายเป้าหมายแบบนี้แรงปะทะก็จะเยอะ ส่วน guide rod ก็ทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยนะครับ โลหะอลูมิเนียมอลลอย ส่วนรางติดไฟฉายเขาจะไม่มีนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นคลาสสิกรุ่นเดิมๆของเรานะครับ ก็จะไม่มี บางรุ่นก็จะมีไฟฉายหรือว่าเลเซอร์ ส่วนไกปืนวัสดุก็ทำมาจากเหล็ก นะครับ เหล็กรมดำ ทีนี้ หน้าไกก็จะซ้อร่องมาให้ซ้อร่องลายกันลื่นหนามเตยนะครับซ้อร่องมาให้ ตรงนี้ก็จะซ้อแบบลายตรงนะครับ ตรงหน้านี่ ข้างหน้าซ้อแบบลายตรงแต่ถ้าเป็นประกับเดิมนี่มันจะไม่ค่อยทนนะครับประกับเดิมมันจะเป็นโพลิเมอร์เหมือนกันแต่มันจะกรอบเวลาโดนแดดโดนอะไรแบบนี้มันจะกรอบเราเลยเปลี่ยนใหม่เป็นด้ามยางนะครับ ด้ามฮกกูนะครับ อันนี้ก็จะหนึบมือแต่ว่ามือผมเล็กๆนี่อาจจะไม่ คู่ควรกับเขาเท่าไหร่ต้องมือใหญ่ๆส่วนศูนย์หลังนะครับศูนย์หลังเขาก็จะเป็นร่องบากตัวยูร่องบากตัวยู ศูนย์หน้าก็จะเป็นศูนย์แบบ T-dot นะครับ แล้วก็จะมีแต้มจุดขาว เราสามารถเคาะไปทางฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาได้สามารถปรับได้แต่ข้างหลังไม่สามารถปรับขึ้นลงลงล่างได้นะครับแต่ว่าเราสามารถเคาะไปทางซ้ายทางขวาได้ถ้าเราจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้ถ้าเราอยากใส่ศูนย์ fiber optic ก็สามารถตอกออกแล้วก็ ไปซื้อแล้วก็มาเปลี่ยนใหม่นะครับไปเปลี่ยนใหม่ได้ส่วนตรงนี้เขาก็จะยื่นออกมาเหมือนกันครับ reverse tail ของเขา ลื่นออกมานิดนึงเพื่อที่จะรองรับกับง่ามมือนะครับรองรับกับง่ามมือ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีปุ่มคันค้างสไลด์นะครับ คันค้างสไลด์เวลาเราจะค้างสไลด์แล้วก็ดันขึ้นไป ดันตัวนี้ขึ้นไปมันก็จะค้างนะครับแล้วก็ตรวจดูนะครับตรวจดูลูกกระสุนเช็คลูกกระสุนนะครับผมชอบอย่างหนึ่งผมชอบคือวัสดุเขาทำจากสแตนเลสนะครับทนแล้วก็หนาใช้ได้นานนะครับแต่ปืนบอกนี้ก็จะมีปัญหาอยู่คือว่ามันนกตกตามนะครับเวลาเรา ขึ้นลำแบบนี้มันจะยิงได้แต่ระบบ double single เขาจะยิงไม่ได้นะครับเพราะว่าปืนไม่รู้มันมีปัญหาอะไรเวลาเราขึ้นแรงๆแบบนี้นกมันจะสับตามนะ นี่ครับนกมันจะสับตาม นกมันจะสับตามแต่ถ้าเราขึ้นเบาๆแบบนี้ นกจะไม่สับตาม แต่ถ้าเราจะลั่นแบบนี้เราต้องใส่ magazine เข้าไปเพราะว่าเขา safety mag มาให้นะครับ เราใส่ magazine เสร็จเราถึงจะยิงได้นัดต่อไปมันก็จะขึ้นแล้วเราก็ยิง double ยิง double ได้อย่างเดียวนะครับ double ก็จะอยู่ที่ประมาณ12ปอนด์ถึง13ปอนด์นะครับ แข็งใช้ได้แต่ว่านก เขาก็จะทำมาแบบนี้นะครับ ตรงหางนี่เขาก็เซาะร่องมาให้นิดนึง แต่เซาะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเอาไว้เวลาเราง้าง เวลาเราง้างนก ทีนี้นะครับหลักๆก็ มีแค่นี้นะครับ ผมเอามารีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยว คลิปทดสอบหรือว่าคลิปยิงเดี๋ยวผมค่อยมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็มารีวิวตัวปืนให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่าปืนรุ่นเก่าๆรุ่นคลาสสิกนะครับปีประมาณ 2000 มันจะเขียนตอกไว้อยู่นะครับ ประมาณปีช่วง 53เขาก็จะเขียนทะเบียนไว้อยู่นะครับ ส่วนเรื่องนึงผม บอกก่อนครับอันนี้นะครับ ขอเกี่ยวปอกนี่เขาจะทนมากเขาจะทำมาไว้ข้างนอกนะครับนี่เป็นเอกลักษณ์ของสมิธไม่ว่าจะเป็น 1911 ก็ตาม 1911 เขาก็จะตัวขอเกี่ยวปอกจะอยู่ข้างนอก แต่ถ้าเป็นรุ่นแบบ 1911 รุ่นคลาสสิกหรือว่าแบบดั้งเดิมนี่เขาจะใส่มาไว้ข้างในนะครับ แต่ถ้ารุ่นหลักๆที่เราเห็นนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาไม่ว่าจะเป็นลาย checker ลายคลื่นน้ำลายอะไรแบบนี้เขาก็จะอยู่ข้างนอก เขาจะทำขอเกี่ยวปอกไว้ข้างนอก แข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับ จุดหลักๆเขาก็จะมี safety magazine 2 safety ตรงคันรถนกหรือคันรถนกนะครับเราง้างนกแล้วก็คันรถนก safety เขามี หลายชั้นนะครับ คือผ่านการรับรองมาจากมาตรฐานอยู่แล้ว เราสามารถถ้าใครมีหรือว่าปืนตกทอดมรดกจากคุณปู่คุณตานะครับ ก็สามารถ นำมาใช้งานได้ทนนะครับ อยู่ได้เป็นร้อยๆปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษเรา ตายไปกี่ชั่วคนตัวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังอยู่ตกทอดมรดกให้ลูกหลานเหมือนเดิม โอเคนะครับ หลักๆก็ มีแค่นี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอาจารย์หนูซีแซดด้วยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ น้องก็ขอบใจพี่ๆทุกคนนะครับที่ดูจนจบคลิปขอบคุณครับ